เขา
มาเด้อครับกินข้าวพี่น้องป้องปายสุขุทุกคน อยู่กับผมช่องลุงมืออุบลครับ มื้อนี้มากินข้าวนำกันครับ
โอ้พี่เสแวงอะไรยังกินครับผม
เหลือเขาว่าย่ำยังไงเขาเฮ็ดย่ำยังไห้เนี่ยย่ำผักขี้ริ้วบ่ มากินข้าวนำกัน
โอ้ หิวขอน้ำเขาอ่ะโต เป็นไรอาจารย์
สุดยอด
สุดยอด
คักกันดี ข้าวฮ้อนๆ เลย ตอนเผ็ดอีก มาครับ นี่เขากันหรอบ่ มา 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 มา
คือแซ่บ
วันหยุดที่ 5 ธันวา มื้อนี้ ที่เขาแรกนำกัน
ครับ
โอ้ เผ็ดดีเลย
กินเลย ครับ
เอาคือเผ็ดแต่ว่ามื้อนี้ เผ็ดอีหลี เหงื่อแตกเลยอันนี้
ฮะ โอ้ย หิวหน่อย โอ้
กรอบดีมื้อนี้ ต้องกรอบเลย
เอามือหน่อย โอ้
โอ้ เผ็ดเอาเรื่องคือกันเนาะ
แต่เนี่ยกินแล้ว โอ้ย โตโตโตวะ โตตัวอย่างกัน
30 กีบ แก้วหมากแตง สุดยอด โอเคครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
มีค่าแจก
มื้อนี้พักไปก่อน เผ็ดแฮงบ่ไหวแล้ว มื้ออื่นครับ พ้อกันใหม่มื้ออื่น ครับผม สวัสดีครับ